สวัสดีครับผมอันนี้ก็ จะ เตรียมส่งนะครับชุดเชื่อมเองนะครับผม นี่ก็จะ mark เหล็กมาให้เรียบร้อยละ mark มาให้เรียบร้อยนะครับผม เตรียมไปประกอบโครงนะครับผมชุดเชื่อมเองนะครับ ก็จะมีแผ่นพื้นแผ่นฝาข้าง หูปีกนกนะครับบนหูปีกนกล่างนะครับแถม บูทอาร์ม แถมบูทอาร์มให้ด้วยนะครับหนึ่งคู่ แล้วก็เป็นตรงนี้ก็แผ่นตุ๊กตายึดเพลาหลังนะครับ พนักพิงฝาข้างแท่นเบาะ ตัวค้ำโช้คนะครับตัวหัวกะโหลก แล้วก็แผ่นฝาข้างครบเรียบร้อย ชุดนี้นะครับ 5,900 บาทนะครับผม 5,900 บาทยังแถมตัวนี้อยู่นะครับผม ชุดนี้นะครับ แถมบูทอันนี้คือบูทอาร์มหลังนะครับ คือบูทอาร์มหลังตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้จะอยู่กับโครงด้านหน้า ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่กับโครงด้านหลังนะครับ นี่ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หัวกะโหลกนะครับผม ชุดโครงเชื่อมเองนะครับผม ใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ครับ นี่เป็น แท่นคอพวงมาลัยนะครับผม แท่นคอพวงมาลัย นี่ก็เตรียมขึ้นโครงนะครับ มาตำแหน่งให้นะครับผม มาตำแหน่งให้เรียบร้อย จุดเชื่อมนะครับผมจะมาร์กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะพอดีเลยครับผม ตัดพอดีแล้วลูกค้าก็ไปเชื่อมได้เลย เอาไปประกบกันนะครับเชื่อมได้เลย ชุดโครงเชื่อมเอง 5,900 ครับสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้ที่ add ไลน์มาที่เบอร์ 0882930366 นะครับ ชุดโครงเชื่อมเอง ชุดโครงเชื่อมเองนะ 5,900 นะครับชุด kit ล้อขอบ6นิ้ว 9,500 บาทนะครับ รวมส่งก็ 9,900 นะครับชุด kit นะครับ ส่วนจะเป็น ชุดโครงเข็นนะครับถ้าให้เราประกอบให้นะครับอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ 29,000 ก็คือเอาไปวางเครื่องเอาไปทำสีขับได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดนี้ก็ 5,900 เอาไปประกอบเองครับเป็นงานที่ดัดเรียบร้อยนะครับ ดัดเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าไป ไปทำเองไปสร้างเองซื้อเหล็กมาทำนะครับ ซื้อเครื่องดัดรับรองมันแพงกว่าอยู่แล้วครับผม แพงกว่า 5,900 แน่นอน บางทีลองผิดลองถูกไม่จบนะครับ 5,900 ราคาวัสดุอุปกรณ์ค่าเครื่องมือนะครับ ถ้าลูกค้าไปทำเล่นเองนะครับรับรอง ซื้ออย่างนี้คุ้มกว่า โอเค สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้ครับ 0882930366 ครับ สวัสดีครับ